ในช่วงเวลานั้นความแปลกของน้ำแข็งเนี่ยคนไม่เชื่อไงครับว่าน้ำมันจะแข็งได้จนถึงขั้นว่ามีการสนทนากันระหว่างเจ้าจอมกับคนรับใช้และมีการขลุดขึ้นมาคำหนึ่งก็คือคำที่พูดออกมาจากปากเจ้าจอมคนนั้นบอกว่าเอ็งเนี่ยปั้นน้ำเป็นตัวเพราะไม่เชื่อว่าน้ำจะสามารถรวมตัวกันเป็นน้ำแข็งหรือเกิดจากการปั้นน้ำเป็นตัวได้นั่นเองครับว่ากันว่าในความแปลกตอนนั้นนะครับรัชกาลที่4ครับทรงโปรดเกล้าให้มีการแจกจ่ายน้ำแข็งไปให้ชาวบ้านข้าราชการชั้นผู้ใหญ่เจ้านายและมีการว่าปั้นน้ำแข็งนะครับเป็นก้อนเล็กๆและใส่พระโอษฐ์พระโอษฐ์ก็คือปากนะครับใส่ปากของเจ้านายเล็กๆให้อมเล่นและท่านมีการรับสั่งว่ากินน้ำแข็งเสียผู้ใหญ่บางคนก็ไม่เชื่อครับอย่างที่ผมบอกไปว่าพอมันเป็นสิ่งใหม่เนี่ยคนก็ไม่เชื่อใช่ไหมครับเพราะสมัยก่อนคนไทยเห็นแต่น้ำเป็นของเหลวเราไม่เคยเห็นน้ำเป็นของแข็งไงครับมีบทสนทนาช่วงหนึ่งครับคือรัชกาลที่4รับสั่งให้โขลนไปตามเจ้าจอมมารดาวาดมาดูน้ำแข็งครับโขลนเนี่ยก็มีการได้บอกไปกับเจ้าจอมนะครับว่ามีรับสั่งให้ท่านขึ้นไปดูน้ำแข็งเจ้าค่ะเจ้าจอมตอบกลับมาโขลนว่าฮะเหมือนสงสัยอะฮะว่าฮะ เอ็งว่ายังไงนะ แล้วโขลนก็ตอบกลับไปว่าน้ำแข็งเจ้าค่ะจนเจ้าจอมมารดาวาดไม่เชื่อและพูดคำคำหนึ่งออกมาน่าสนใจนะครับว่าท่านพูดว่าเอ็งเนี่ยปั้นน้ำเป็นตัวเพราะการพูดแบบนั้นคือคนไม่เชื่อไงครับว่าน้ำที่เป็นของเหลวจะปั้นให้เป็นน้ำแข็งได้แม้ว่าในช่วงนั้นน้ำแข็งเข้ามาจริงๆและรัชกาลที่4รับสั่งให้เจ้าจอมมารดาวาดเนี่ยไปดูด้วยตัวเองนะครับ เพราะว่าช่วงเวลาหนึ่งครับมีการเขียนถึงน้ำแข็งในประเทศไทยนะครับอ้างอิงจากหนังสือฟื้นความหลังเล่มที่1ของพระยาอนุมานราชธนหรือเสถียรโกเศศครับได้เขียนไว้ว่าแรกๆเนี่ยเข้ามาเนี่ยคนเนี่ยไม่เคยเห็นฮะเมื่อไม่เคยเห็นเนี่ยมีการบอกว่าให้ราษฎรเนี่ย ไปดูไว้ก็คือไปดูจากน้ำแข็งที่ทางราชการจัดไว้ตั้งไว้แบบนี้ปุ๊บเห็นเสร็จปั๊บมีการตั้งให้ดูที่พิพิธภัณฑสถานนะครับซึ่งสมัยนั้นตั้งอยู่ที่ตึกศาลาสหไทยครับราษฎรที่ไปบางคนก็คิดถึงคนอื่นใช่ไหมฮะว่าเอ้ยไม่เคยเห็นนี่อยากให้อีกคนเขามาเห็นนี่ก็มีการขอก้อนน้ำแข็งเป็นก้อนเล็กๆและเอากลับไปฝากหรืออวดคนที่บ้านว่าฉันเนี่ยมาเห็นน้ำแข็งแล้วจริงๆครับ เขาบอกว่าในช่วงเวลานั้นเนี่ยนอกจากคนที่เป็นราษฎรตื่นตาตื่นใจแล้วระดับเจ้าจอมมารดาวาดเห็นและยังบอกว่าเองเนี่ยปั้นน้ำเป็นตัวแต่ช่วงเวลานั้นผมก็ต้องบอกกันตามตรงครับว่า